ฮัลโหล มาขับรถกินลมชมวิวกันจ้า <laughs> อากาศดีๆนาทีทองนะจ๊ะ อากาศดีๆนาทีทองแบบนี้เราออกมาขับรถกินลมชมวิว กินลมชมวิวกันเด้อ อืม บรรยากาศดี ฝนตกมาหลายวัน ฝนตกลมแรงมาหลายวัน วันนี้ ท้องฟ้าปลอดโปร่งแจ่มใสดีเหลือเกิน อาจจะมีบ้างเล็กน้อยดำๆ แต่ก็ถือว่าโอเค <laughs> สดใส เราอยู่แบบอึมครึมมาหลายวันแล้ว ทั้งลมทั้งฝน วันนี้เราได้โอกาส ได้เวลานาทีทองนะจ๊ะ เราก็ถือโอกาสออกมา ซีออกมาดูโลกภายนอกกันบ้าง มาพร้อมกับพระเอกสุดหล่อของเรา <laughs> พระเอกสุดหล่อของเรา ตอนนี้ก็จะเลื้องไปด้วยนาข้าวเนาะ นาข้าวบาเล่ ข้าวสาลี หลายที่ก็เก็บเกี่ยวกันไปหลายแปลงแล้ว ที่เราขี่รถผ่านมาหลายแปลงก็เก็บเกี่ยว เก็บเกี่ยวกันไปเยอะแล้ว ไอ้ต้นคาโนล่า ที่ดอกเหลืองๆที่เคยถ่ายให้ดูนะ เขาก็กำลังเริ่มเกี่ยวกันแล้ว มันแก่แล้ว กำลังเริ่มเกี่ยวกัน อู้ท้องฟ้าสวยจัง ดู เมฆสวยๆ ผู้บ่าวพานั่งกินลมชมวิว อืม ตรงนี้เขาเพิ่งสร้างใหม่นะเนี่ย เนี่ยหมู่บ้านตรงนี้เพิ่งสร้างใหม่ ไวมาก สร้างไวมาก แป๊บเดียว แป๊บเดียวเข้าอยู่กันแล้ว นี่กำลังสร้างเพิ่มอีก ตอนนี้กำลังขยายเพิ่มกันอีกเนาะ หมู่บ้านเริ่มเติบโตกันออกมานอก เขาเรียกว่าอะไรอะ เริ่มกว้างขึ้น กว้างขึ้น เฮ้ย เหมือน เหมือนมีนกอยู่กลางถนน ทันไหมนี่ นี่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 เห็นไหมนั่น อ๋อ <laughs> ดีนะออกไปทัน จ้า คลิปนี้ก็เป็นคลิปทักทายกันเนาะ เพื่อนๆเนาะนะคะ ก็ขอตัวไปก่อนแล้วกันเนาะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า มีความสุขทุกท่านทุกคนเด้อ วงเวียนน้อย เข้าวงเวียนน้อยก่อน นี่นี่ก็สร้างใหม่ นี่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 เวิร์กนี้ก็สร้างใหม่เนี่ย หมู่บ้านสร้างใหม่ ขึ้นเป็นดอกเห็ดเลยหมู่บ้าน ถึงแล้ว ถนนทางเข้าบ้านเรา โอเคจ้า พบเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า